คลิปนี้ช่างบูพามาดูวิธีเปลี่ยนถ่านมอเตอร์ DC DC มอเตอร์ DC 24 โวลต์ที่ซองลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ของเดิมมันสั้นนะครับ สั้นแล้ว ก็จะเปลี่ยนของใหม่เข้าไป สำคัญเลยไอตัวนี้ตัวปัญหา ถ้าเวลาเราเปลี่ยนเราต้องเห็นไหมมันมีตัวล็อก เดือยล็อกอยู่สี่ตัวเนี่ย ถ้าเราบิดนะครับ บิดให้ตรงแล้วเพื่อจะดันออกเพื่อเอาถ่านเอาสปริงออก แล้วถ้าเวลาเราดัดกลับคืน จะเกิดปัญหาหักนะครับ ชอบหัก ทีนี้ช่างบูก็คิดวิธีเราจะทำยังไงที่ไม่ต้องบิดนะครับ เราก็เอาอย่างนี้เลยทางเลยนะครับ เราจะทางตัวล่างเพราะว่าตัวล่างตัวบนไม่แยกนะครับ ตัวบนไม่แยก แต่ตัวล่างเขาผ่าร่องไว้ ก็คือทางให้มันแยกได้ นี่นะครับ นี่นะครับ ทางออกเลย แล้วก็เอาสปริงออก แล้วก็เอาถ่านออก นี่นะเป็นไงครับ นี่เลยครับ ออกประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาของใหม่สวมเข้าไปเลย เราจะไม่ต้องไปบิดถ้าไปบิดแล้วเวลาบิดกลับมันจะหักนะครับ ก็ยืดสปริงหน่อย แล้วก็ดันกลับคืน แล้วก็บีบเข้ามาเหมือนเดิม เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงหัก โอเคครับ ง่ายนิดเดียวครับ ครับ ดันเข้าไปเลย นี่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเปลี่ยนถ่าน